พ่อมึงตาย
เดี๋ยวพี่ พี่ชื่อลุยสุนีหรือเปล่าครับ
ลูกอีสุนีตอนนี้มันมาดแมน อีสุนีตอนนี้มันบ่แม่น
สวัสดีครับผมบางอ้วนปากดำนะครับวันนี้ผมจะมาเลื้อนลุยสุนีนะครับ ไปดูดิครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปเจอลุยสุนีกันเลยนะครับตอนนี้มันอยู่ไหนวะ
ตัว
อย่ามาทูดกันแล้วมาลากมันอยู่
มันเดินมันเดินมันเดินเล่นอยู่มันมันเดินอยู่มันยังไม่ตกปลาแล้วมันยืนนิ่งหรอก
กวาดเลยแหละพี่มึงกวาดเลยพี่คุณมึงฟังนะกวาดเลยนะ
เฮ้ยรอ รอมันยืนก่อนนะรอมันยืนก่อนนะงุน
กูต้องดูปฏิกิริยาเดี๋ยวด้วยมันพูดยังไงวะ
พี่พี่พี่กวาดเลยนะกวาดเลยนะ
เหี้ย
ได้
กูไม่ด่ากูไม่ด่าแน่เลย
ไอ้หุ่นใจเย็นนะเว้ยมึงมึงรอมันก่อนมึงรอมันก่อนให้มันยืนอยู่ดี
ไปดูลูกอีดอกพ่อกูเจอว่าพ่อแม่มาครบอ่ะเอฟตอนลามเวลาโดนเลี้ยงนะพ่อแม่มาครบอ่ะด่าหมดอ่ะ
สัตว์อย่างเลื้อนเลยอ่ะ
ลูกอีซูนีตอนนี้มันมาแม่
เออ องุ่นไม่
ครู
เอาดีมึงจะเลื้อน
เคยเยี่ยองุ่นไม่
บางต้นปากดำ
จริงเหรอ
ใกล้ถึงแล้วพี่แม็กไอ้เหี้ย
จะเลื้อนมันจริงๆเหรอวะ
เอ้า
มึงจะเลื้อนมันจริงๆเหรอ
มาถึงขนาดนี้แล้ว
โอ้
องุ่น
เฮ้ย พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละมึงจะเห็นไอ้งุ่นอยู่ใน
องุ่นสุดตึงสุดเต้อะ
TikTok อ่ะพรุ่งนี้แหละมึงจะอยู่มึงจะเห็นไอ้งุ่นอยู่ใน TikTok อ่ะเต็มเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยมึงรอดูแลองุ่นอยู่ใน TikTok เลย
เออไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้แหละไอ้เหี้ยงุ่น
ไอ้เหี้ยองุ่นไม่สุดทุกวันจริงๆนะเว้ยเนี่ย
พรุ่งนี้มึงจะไปเลื้อนไหนดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาทุกวันเอาทุกช็อตอ่ะ เออพรุ่งนี้มึงเรื่องไหนแน่องุ่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรื่องไหนต่อเนี่ย
ลาด ลาดโบ
โอ้โห
โอ
เหี้ยเข้ามาลีด
้ ไหนมันมัน
โอ้
ว้าว
คนไหนวะ
my god เหี้ย
ดูปฏิกิริยาดิ
เอา
เฮ้ยมึงมึงไปโดนรถมันก็ได้ปะรถใครก็ได้สักคันหนึ่งอะ
บัง
ตัวอิซุนีตัวอิซุนีไหนดูก่อนดูก่อน
อุ้ย
น่ะรถรถคันส้ม
รถคันสีฟ้ามอไซค์ฟ้ามอไซค์ฟ้าอีสุนีเอ้ยมอมอไซค์สีเหลืองเออ
เอาส้มอ่ะคันส้มเอ้ย
ว่าไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งล็อกกัน
เออมันล็อกมันล็อก
ล็อกแน่นอน
เราเรา save เรา save เรา save ก่อนเราคันนี้ชนแม่งเลย
ตกปลาอยู่อีสุนีตกปลาอยู่ตกปลาอีสุนีตกปลาอยู่
ลงกันใส่
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนพี่อย่ามึงอย่าเพิ่งชนมึงหามึงหาที่ตั้งหลักก่อนนะพี่มึงหาที่ตั้งหลักก่อน
หัวมีหัวมีหัวมี หัวมีหัวมีหัวมีหัว
นี่มานี่มานี่มา
เออนี่แหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงเอามอไซค์ออกก่อนมึงเอามอไซค์ออกก่อนเอามอไซค์ออกก่อนมาได้ชนเต็มที่
ที่ตั้งหลัก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอออย่างนี้นะมัน
เนี่ยด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็มีเนี่ย
ด้านข้างเออด้านข้างได้เนี่ยรถเรามันกันน้ำตรงนี้
ดูดิมันดึงเลี้ยวดิดูดิเลี้ยวดิ
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่ก็อย่าพินิ่งดิ
หนึ่งสองสามโอเคครับนี่ผมก็มาเจอลุยซูนีนะมาดูกันครับว่า
เฮ้ยนึง
เอาให้จัดเลยปะ
พี่หนุนตั้งหลักก่อนดิ
ดูปฏิกิริยานะดูปฏิกิริยาอยู่เนี่ยเอาดิ
ตั้งหลักดีตั้งหลักตั้งหลักดีตั้งหลักดีดีถอยถอยถอย
เฮ้ยกลัวกลัวกลัวต้องต้องต้องขับจากนี้ว่ะ
เออตรงตรงนี้เออ
พร้อมยังครับ
เอาเลยทำแบบเดียว
พร้อมยังพี่แม็ก
เฮ้ยเหี้ย
เอาแค่พร้อมยังพร้อมไปพร้อมยังองุ่น
ดีมึงจะเลือนจริงเหรอวะ
พ่อมึงตายพูดก่อนพ่อมึงตายพ่อพูดก่อนพ่อมึงตาย
อย่าเล่นจริงๆเหรอองุ่น
ไอ้งูจะไปใจเย็นใจเย็นอยู่ฝั่งนู้นก่อนอยู่ฝั่งนู้นก่อน
เขียนให้ตายเขาก็ไม่มาหาหรอก
เออตรงนี้ตั้งหลักตรงนี้ตั้งหลักตรงนี้แหละเออ
ใจเย็น
พี่พี่พี่หมุนล้อหลังก่อน
มึงหันมาดิ
พร้อมยังอ่ะ
ไม่อย่างงี้มันไม่ตายหรอกนะมันถอยถอยก่อนถอยก่อน
มึงเอาจริงเหรอโดนแบนนะองุ่น
เออ
ไอ้เหี้ยโดนแบนนะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
พร้อมยังอ่ะ
เอ้ยมึงมึงมึงเอารถคันอื่นได้ปะมีรถคันอื่นปะคันนี้มันไม่ค่อยแรงว่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วอ่ะ
ลองลงก่อนลองลงเช็คก่อน
ตียี่สิบบอกดิพี่มีตียี่สิบใครขอยืมขับหน่อยดิ
ล็อกไหมล็อกหมดเลยเออพี่ เดี๋ยวพี่อย่าขึ้นอย่างนั้นดิมันก็เห็นดิ
ไอ้เชี่ยกลัวมันสังเกตแล้วนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เนี่ยนะ
เออคันนี้
หาดู
กูว่าแม่งล็อกทุกคันเลยว่ะพี่แม็กกูว่าแม่งฉลาด
อย่าเลยพี่เดี๋ยวคนเห็นเออผมว่าคันเดิมนั่นแหละ
แล้วจะเอายังไงดีอ่ะ
ไอที
ยี่สิบคันที่นี่ที่สิบอะที่สิบอะ
มึงเปิดอยู่นะเปิดประตูอยู่นะ
ไม่เอาไม่ใช่คันนั้นเดี๋ยวเห็นรถคันนู้นนั่นนั่นนั่น
อาปีอยู่นะอาปีอยู่นะอาปีอยู่นะ
อุ้ยสวย
เออ
ให้จับตอนไหนอ่ะ
กวาดมึงมึงกวาดมึงกวาด
เอาก่อนเอาก่อน
มึงจะเอาจริงเหรอกูดูไปนะ
ตรงนี้ตรงนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
พี่พี่พี่ชื่อลุยสุนีหรือเปล่าครับ
ลูกอีสุนีตอนนี้มันมาอัดแมน อีสุนีตอนนี้มันบอแมน
อีซูนี อีซูนี
ไอ้เหี้ยยังเดือนเลยสัตว์
เฮ้ยพี่โดนเจ็บบเลยเนี่ย
อีซูนีอีซูนี
น้อง
เปิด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 อีซูนีต่อดิ
ไม่ไม่ไอมันอันนี้ไม่ได้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันได้นิดนึง
ลงระบบเลยนี่ว่า ฮะ เดือนป่ะ
เฮ้ย
มาเช็ค เอฟ พี เอส เฉยนี่
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นกับระบบจัดไอ้เหี้ยนี่เล่นกับระบบจัดนี่ไงเป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ยโดนแบน
คนตายอ่ะ ใครตายอ่ะ
เฮ้ยหรอหรอ แต่ตา ไอ้เย็ดแม่ที่ไหนอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาแม่งหายไปกับสายน้ำเลยเอา โอ้โหยังไม่ทันเลียวเลยอะไรอ่ะ ไม่ให้มันเลียวหน่อยอะอะไรใครวะ อีเวนแม่งเอ้ยเหี้ยมึงขับรถไม่มีหีมีตูดูตูดูตาดูแตกเลยเลยเนาะ
ถามมันดิ
ไอ้เหี้ยนี่เล่น
ได้แค่ว่ามีพวกนักฮัท ใครอยากขึ้น ไปแบบ try to be hustler ไม่รู้จักเต้าที่อยู่ ได้แค่
นะ
เฮ้ยอะไรเย็น
คนดูครับงั้นก็แบบ ก็มีกันแค่นี้นะครับแบบผมไม่เลื้อนอะไรมากนะครับแบบไม่ค่อยชอบเลื้อนนะครับ
มันบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่หายเลย
งั้นก็เจอกันครับทุกคนงั้นเขียวขอให้ดูคลิปนี้อย่างสนุกนะครับบ๊ายบายครับ
มันชนไม่ได้
ผมยังไม่ตัน
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแน่น้องอ้อนิวไปจัดตีดาวจะผ่อนชิวๆตาจะปิดดิวแต่โดนเก่งซึ่งไปไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแน่น้องอ้อนิวไปจัดตีดาวจะผ่อนชิวๆตาจะปิดดิวแต่